จะเป็น Super CVTI นะครับ E20 เนี่ยตัวนี้เติมได้ ความประสงค์และเจตนาที่ต้องการเอารถอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้ข้างหน้าจะใส่มาเป็นตัว disc ข้างหลังจะเป็นตัว drum แล้วก็จะมีเป็น ABS Traction Control พวกนี้คือมีมาติดกับตัวรถให้ครบทั้งหมด และดูสีตรงตัวที่มันยิงเม็ดอาร์คสีเดิมนะครับ สีเดิมๆสีบางๆ สีแห้งๆ สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกหนึ่งคลิป สำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการให้ความรู้และก็ขายไปในตัวด้วย จะได้ทีเดียวเลยนะครับรู้เรื่องในการซื้อรถรุ่นนี้แน่นอนนะครับขอนำเสนอรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับ Yaris X Urban เป็นรถปี 2022 ครับ ไมล์ 34,000 โล ใหม่มากนะครับ Yaris ตัว X Urban จะมีการทำออกมาตอนปี 2021 บวกขึ้นไป นะครับแต่มันไม่ได้มีการจำกัดในเรื่องของจำนวนการผลิต X Urban คำนี้ใช้แทนหมายถึงว่าตัวชุดแต่งสไตล์สปอร์ต crossover นะครับแต่มันจะมีความแปลกที่ไม่เหมือนกับตัวยาริสปกติในหลายจุดทั้งด้านนอกและตัวภายในเดี๋ยวตรงนี้จะมาแนะนำให้ดูในคลิปนี้ไปทีเดียวเอาแบบละเอียดเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ที่จะเอามาทำเป็นตัว X Urban นั่นคือก่อนหน้านี้เป็นตัว Sport Premium Black Roof นะครับและก็เอามาใส่เป็นตัวชุดแต่งของ X Urban อันนี้สำหรับตัวยาริสความหมายมันเป็นแบบนี้นะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็น LED หมดแล้ว Daylight ไฟหน้าตัดหมอกทุกอย่างเป็น LED หมดเลยครับ แล้วก็โลโก้สำหรับตัวกระจังหน้าจะเป็นอะคริลิกหรือว่าเป็นตัวโลโก้แก้ว ส่วนของกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงาแล้วก็จะตัดด้วยโครเมียม1เส้นคู่กันนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวชุดกันชนล่างที่มีการทำมาใหม่นะฮะตัดกับสีดำด้านและก็ตัวสีเทาด้านตรงนี้นะฮะสวยงามมากนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมือหนึ่งราคามันจะอยู่สักประมาณตีซะว่า 700,000 ต้นๆหรือว่าประมาณ 600,000 ไปปลายๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พอมาเป็นตัวมือสองแล้วอย่างหนึ่งเลยที่ควรจะซื้อ 1 นั่นคือความหายากเพราะว่าตัวรถออกป้ายแดงมาค่อนข้างที่จะน้อย 2 นั่นคือราคาถูกกว่ามือหนึ่งมากกว่า 200,000 บาทอยู่แล้วแน่นอนนะครับ 3 นั่นคือในเรื่องของการดาว จะดาวก็ดีหรือไม่ดาวก็ได้ มันสามารถที่จะทำดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกับรถมือหนึ่งได้ เริ่มต้น 2.59 นี่คือ 3 หัวข้อหลักๆที่ทำให้หลายคนสนใจและเลือกซื้อยาริสสีแดงที่อ่านกำลังจะรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง หลายคนมีการถามกันเข้ามาเยอะครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นค่ามาตรฐานที่ชัดเจนหรือยัง ยัง เพราะว่าสำหรับการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีในการเหยียบที่เท่ากัน และระยะทางในการขับขี่ประจำวันก็ไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยบอกเนี่ยมันจะเป็นค่ามาจากโรงงาน ตัวนี้เนี่ย 3NR ถ้าเกิด 1.5 มันจะเป็น 2NR นะครับ ตัวนี้ให้พละกำลังสูงสุด 92 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 109 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาที ส่วนเกียร์เนี่ยจะเป็นซูเปอร์ CVTi นะครับ E20 เนี่ยตัวนี้เติมได้ ส่วนถ้าเกิดอย่างมิติตัวรถเนี่ยมันจะมีความยาว 4,165 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,730 มิลลิเมตร และสูง 1,500 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างเป็นระยะฐานล้อเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 2,550 มิลลิเมตร นี่คือสำหรับตัว body ของรถยาริสในช่วงของปี 21 บวกขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเนี่ยต้องแนะนำก่อนว่าตัวรถคันนี้เป็นรถปี 22 ศูนย์มีการให้ warranty ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนั่นคือ 5 ปี 150,000 โล 100,000 กิโลแรกฟรีค่าแรงเช็คระยะ ตัวนี้คือจะเป็นวงกลมไว้เลยครับ ถ้าเกิดยังรถ 1 คันที่ยังไม่หมด warranty จะเป็นแบบนี้ ส่วนอย่างที่2เนี่ยอยากได้ warranty ศูนย์ให้กลับมาเหมือนตอนออกมือหนึ่งทำยังไง ตรงนี้ถ้าเกิดพี่ๆต้องการแบบนั้น ต้องบอกอันหลังไมค์อีกทีหนึ่งอันจะจัดการตรงนี้ให้นะครับ ส่วนใครถามมาในเรื่องของตัว gift card มันเป็นปัญหาที่หลายคนเข้าใจในเรื่องตรงนี้ผิดเยอะมากนะครับ บางคนอาจจะแนะนำว่าเฮ้ยรถเนี่ยถ้าเกิดเป็นปีใหม่ๆต้องมี gift card ติดมานะ gift card ส่วนมากเนี่ยจะเป็นรถบ้าน ไม่ใช่เป็นตัวรถประมูลแบบนี้นะครับ อาจจะหายบ้าง อาจจะเลือนลาง อาจจะลืมเลือนบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเกิดถามว่าขอใหม่ได้หรือไม่ มันขอใหม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามีความประสงค์และเจตนาที่ต้องการเอารถอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้ นี่คือข้อมูลที่เป็นความตรงไปตรงมานะครับ เพราะนั้นเนี่ยอาจจะฟังคนอื่นด้วย หรือว่าอาจจะฟังอันด้วย อันนี้ก็ใช้ในส่วนของการตัดสินใจลองดูได้ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะฮะ แล้วก็อันจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ ระบบไฟนอกในมีการเช็คให้หมดก่อนส่งมอบนะฮะคราวนี้จุดสังเกตเด่นๆอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือจะเป็นตัวล้อแม็กอลลอย การทำโลโก้ตัว X อยู่ตรงฝาครอบดุมตรงนี้จะเป็นเฉพาะตัวนี้เท่านั้น ยางเนี่ยจะเป็นปี 2021 นะครับ ตัวนี้ที่ใส่มาเนี่ยจะเป็นตัวเบอร์ยาง 195 50 R15 ไม่ใช่ขอบ 16 นะฮะ เป็นตัวขอบ 15 สีดำนะครับ ตัดด้วยสีเทา grey ข้างหน้าจะใส่มาเป็นตัวดิสข้างหลังจะเป็นตัวดรัมแล้วก็จะมีเป็น ABS Traction Control พวกนี้คือมีมาติดกับตัวรถให้ครบทั้งหมดนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเราไล่มาตั้งแต่ตัวแก้มเนี่ยก็คือจะเป็นเสา A ขึ้นมาตั้งแต่เสา A เนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำหมดเลย เห็นไหมฮะ อย่างแบบนี้เราเคยเห็นกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะมาจาก Sport Premium Black Roof ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดก่อนที่จะมี X Urban ออกมานะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้าง ตัดด้วยสีดำ Piano Black คิ้วกันศาสตร์กับฟิล์ม พวกนี้คือมันจะมีการทำให้มันคุมในโทนสีดำมาตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ และก็เบ้ารองมือโครเมียม ระบบสัญญาณกันขโมยมีนะครับ เพราะว่าอย่างตัวนี้คือมันเป็นท็อปสุด ก็จะให้มาเป็น Engine Start นะฮะ และดูสีตรงตัวที่มันยิงเม็ดอาร์ค สีเดิมนะครับ สีเดิมๆ สีบางๆ สีแห้งๆ สีไม่เยิ้ม มันเป็นการบ่งบอกถึงว่ารถคันนี้ใหม่มาก และการใช้งานน้อยมากนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะดูโครงสร้างด้วยในประการหนึ่ง และสำหรับรถที่มันเป็นตัวชุดแต่งแบบนี้ เห็นตัวเบาะไหมฮะ เป็นเบาะหนังแล้วก็มีการเย็บด้ายสีขาวเป็นลวดลายของตัว X นะครับ ส่วนฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยก็จะมีเป็นกล้องมองหลังครับ ระบบปรับอากาศเป็นแบบปรับออโต้ จอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว พร้อมด้วย Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลย ซึ่งมันเป็นมูลค่าประมาณ 6,000 กว่าบาท นั่นคือกล้องมองหน้ารถโตโยต้าแท้ ตัวนี้บันทึกได้พร้อม SD card 1 ตัว 2 อีกประมาณ 2,000 กว่าบาท นั่นคือกล้องบันทึกหลังของ Toyota แท้ พร้อม SD card อีก 1 ตัวนะครับ ทั้งตัวเบาะตอนหน้าและตัวเบาะตอนหลัง จะเป็นในลักษณะการทำมาลวดลายเดียวกัน สีออกจะเป็นเหมือนกับเลือดหมู แต่ก็ไม่ใช่ แต่ตัดด้วยสีดำนะฮะเป็นตัวเบาะหนังอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็พงพรมตัวพงตัวพื้นสะอาดสวยงาม สำหรับตัวนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากรถมือหนึ่งเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าเกิดเราพูดกันตามหลักความจริงนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราดูไล่สภาพด้านหน้าภายในด้านนอกหลังคา ทุกอย่างคือใช้คำว่า 100% หรือ Perfect ได้เลยด้วยซ้ำ แล้วก็เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลาม สปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกตรงที่ 3 จะอยู่ภายใน ส่วนคราวนี้เนี่ยด้านท้ายเนี่ย Yaris ตัวใหม่เนี่ยที่ขึ้นมาจากปี 2018 บวกๆขึ้นไป จะไม่ได้มีการแปะสัญลักษณ์ตัวรุ่นย่อย บอกที่อยู่ตรงด้านท้าย เราจะสังเกตได้จากอะไร ถ้าเกิดเป็นตัวปี 2020 ขึ้นมา นั่นคือเราต้องสังเกตจากในเรื่องของตัวออปชั่นที่มันมีใส่มาให้กับตัวรถ ทั้งด้านนอกด้านในล้อมงล้อแม็กตัวไฟหน้าต่างๆ นานานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโลโก้นะฮะ X Urban ทุกอย่างเนี่ยที่มันเป็นตัวชุดแต่งมีราคาหมด โลโก้ล้อแม็กตัวเบาะมีราคาหมดเลยครับ เพราะนั้นตรงนี้มันจะถอดแบบมาจากตัว TRD เดี๋ยวอันจะเปิดด้านท้ายให้ดูกันสักนิดนึง ตัวกล้องที่อันบอกจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราสามารถปรับหมุนได้นะ แต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่ที่มันเป็นมาจากโรงงานมันก็จะตั้งค่าอยู่ในระดับเห็นป้ายทะเบียนของรถคันด้านท้ายพอดีนะครับ คราวนี้เนี่ยคือมันจะมีการเล่นสีเห็นไหมฮะดำอยู่ในส่วนของขอบของเสาสุดท้ายพอดีน็อตนี่เมี่ยมเลยฮะ ไม่มีเยิ้มสีแห้งๆ เม็ดองเม็ดอาร์คครบหมด แล้วก็การไล่ตัดโทนระหว่างดำแดงเนี่ยสม่ำเสมอครับ ไม่ได้มีแบบการทำออกมาแล้วมันรู้สึกว่าแบบมองแล้วกะโหลกกะลาสเปซสปาอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับโช้คฝาทงฝาท้ายก็ใช้ได้ปกติหมด แล้วก็สำหรับรถอีโคคาร์ในแบรนด์ของ Toyota เนี่ย ปีใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราจำกันได้ มันจะไม่มียางอะไรสำรองมาให้แล้ว มันจะเป็นที่ปะยางฉุกเฉินมาให้ทั้งหมด ตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองรู้สึกว่ามันใช้งานยาก แต่ถ้าเกิดถามว่าไม่เคยใช้งานมาก่อน เดี๋ยวตรงนี้อันมีวิธีการแนะนำให้ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วง ตัวนี้เนี่ยถามว่าทำไมถึงจะขายได้ และทำยังไงถึงจะให้ขายได้ สำหรับคนที่มีการตั้งความ limited ตรงนี้อันขายได้แน่นอน 2 นั่นคือคนที่ต้องการรถตัวท็อปสุดเพื่อที่จะเล่นฟังก์ชันในการใช้งานแบบนี้ อันขายได้แน่นอน เพราะนั้นนะฮะมันไม่ใช่มีแค่นี้ มันมีทั้งการรถออกนอกเลน for me home auto start stop และก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับในยุคนี้นั่นคือ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เพราะนั้นสำหรับตัว 1.2 ลิตร Yaris X Urban ปี 22 คันนี้ ป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 680,000 690,000 แต่พอมาเป็นตัวมือ 2 ที่เทียบกับสภาพมือหนึ่งได้ ราคาจะหั่นครึ่งลงมาเหลือ 549,000 บาทพอ และสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะ ขอบอกให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่ง เรามีโปรโมชั่น 7.7 ทำส่วนลด 20,000 ฟรีจัดโอน 15,000 และจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าข้าราชการอายุงานเกิน 1 ปีขึ้นไป จัดดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.59 เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดสนใจโทรติดต่อเบอร์เดิมได้เลยนะครับ 089-110-4954 หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้อยากได้รายละเอียดตรงไหน อยากมีการเปรียบเทียบกับอะไร อยากได้ข้อมูลส่วนไหนเพิ่มบอกได้ เดี๋ยวคุยกันแบบตัวต่อตัวได้ทันทีเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ